ต้องยิ้มนะฮะ ยิ้มแย่ๆนะครับ อย่างนี้ Will
Everything. Heads up, watch out.
ไม่ทราบว่าคุณกลัวแมงมุมหรือเปล่าครับ Are you afraid of spiders? Are you afraid of spiders? แน่นอนนะครับ หลายคนรู้กันแล้วนะครับ ก็คือคำว่า spiders แปลว่าแมงมุมนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็กลัวแมงมุม เพราะว่าพวกมันกัดเราได้นะครับ I'm afraid of spiders because they can bite. I'm afraid of spiders because they bite. คำว่า bite ก็คือกัดนั่นเองนะครับ เวลาที่เราออกเสียงนะครับ ต้องมีเถอะตอนท้ายนะครับ bite อย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าออกเสียงว่า bite นะครับ ก็จะเป็นคำว่า by ที่แปลว่าโดยนะครับ อันนี้คือ bite นะครับ หรืออีกคำหนึ่งที่ใกล้เคียงนะครับ ก็คือคำว่า bright bright ตรงนี้นะครับ ต้องมีการควบกล้ำต้นคำนะครับบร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 โอ้ remix นะฮะ bright อย่างนี้นะครับ bright ซึ่งแปลว่าสว่างก็ได้นะครับ เช่น it's so bright outside ก็จะแปลว่า โอ้โห ข้างนอกสว่างมากนะครับ แดดจ้าอย่างนี้นะครับ It's so bright outside หรือจะแปลว่าสดใสก็ได้ครับ เช่น คุณมีอนาคตที่สดใสนะครับ ก็คือ you have a bright future. You have a bright future. เอาละครับ ถึงเวลาไปชมภาพยนตร์กันแล้วนะครับ กับ Movie Hits หนังดัง Box Office กับหนังเรื่อง The Amazing Spider-Man 2 ผงาดอสูรกายสายฟ้า